สวัสดีครับ FC ถนนตัดใหม่นะครับ เชื่อมระหว่างศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ ออกถนนประชาชื่นนะครับ ใช้เวลา ไม่ถึง2 นาทีนะครับ ตอนนี้ถึงผ่านท่ารถเมล์แล้วนะครับ ตรงไปนะครับ จะมีให้เลี้ยวซ้ายเท่านั้นนะครับ ต้องเลี้ยวซ้ายตรงนี้เท่านั้นนะครับ ใครมาทางไหนต้องไปกลับรถก่อนนะครับ เดี๋ยวก็เลี้ยวซ้ายออกมานะครับ เขาบังคับเลี้ยวซ้ายตรงไปนะครับ เขาจะลัด ผ่าน ระหว่างกรมมณฑลทหารที่ 11 กับ การประปานครหลวงนะครับ ทางนี้นะครับทางลัด นะครับ เปิดแล้วนะครับ วันนี้วันแรกนะจ๊ะ วันนี้วันแรกนะครับ มี3โค้งนะครับ นี่โค้งที่1โค้งที่2ข้างหน้านะโค้งที่2นะครับโค้งที่2โค้งซ้ายนะครับลัดล็อกไปนะครับ ตามเส้นทางนะครับ ตรงไปเรื่อยๆนะ ครับ เห็นตึก มณฑลทหารแล้วนะครับ ข้างหน้า นะครับ นี่อันนี้การประปาอยู่ซ้ายมือขวามือเป็น มณฑลทหารที่ 11นะครับ แจ้งวัฒนะนะครับ โค้งสุดท้ายก็ทางออกแล้วนี่ครับ เส้นทางตัดใหม่นะ วันนี้เปิดวันแรกนะครับ วันที่ 11 ธันวา นะครับ ปี 67 นะครับ โค้งสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวก็สาดโค้งอีกโค้งหนึ่งถึงทางออกประชาชื่นแล้วนะครับ เรียบประชาชื่นนะครับ นี่ครับเลี้ยวขวาไปเมืองทองธานีได้นะครับเลี้ยวซ้ายไปเดอะมอลล์งามวงวานถนนประชาชื่นแยกประชานุกูลนะครับ สิ้นสุดแค่ตรงนี้นะครับ นี่ซ้ายขวาเลี้ยวได้เลยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามแล้วรับชม ฝากกดติดตามด้วยนะ